ยินดีต้อนรับสู่รั้วฟ้าน้ำเงิน โรงเรียนดอนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยการบริหารงานของ ดอกเตอร์สุวัฒน์ สัตย์ซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา และนางบุตรีอุชุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา บุคลากรครูจำนวน สิบเก้า คน จำนวนนักเรียนปัจจุบัน สองร้อยหกสิบแปด คน โรงเรียนดอนทองวิทยาตระหนักและให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมถึงการดูแลนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ให้มีความปลอดภัย และจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ เพื่อบรรลุเป้าหมายและเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่กล่าวว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล สถานศึกษามีความปลอดภัย ดำรงตนโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้รูปแบบการบริหารงานดอนทองโมเดล ซึ่งสร้างขึ้นจากค่านิยมขององค์กร รักงาน รักองค์กร สะท้อนความสำเร็จ โดยสอดคล้องกับสภาพบริบทของโรงเรียนชุมชน และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และความปลอดภัย โรงเรียนดอนทองวิทยาขอนำเสนอผลงานตามประเด็นการติดตามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ บุคลากรทุกคนของโรงเรียนดอนทองวิทยา ให้ความสำคัญและตระหนักในการขับเคลื่อนดำเนินการจัดทำ พี เอ Performance Agreement การประเมินผลการปฏิบัติงาน ซึ่งมีการร่วมประชุมข้อกำหนดข้อตกลงต่างๆให้สอดคล้องกับลักษณะสายงานหรือตำแหน่งของผู้ปฏิบัติ และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียนดอนทองวิทยา โดยครูทุกคนได้ทำข้อตกลงในการปฏิบัติงาน พี เอ ต่อผู้บริหารสถานศึกษา รวมทั้งครูผู้ช่วยที่มีการทำข้อตกลงภายในตามบริบท และมีการนิเทศกำกับติดตามการประเมินอย่างเข้มตามเกณฑ์ ผลจากการจัดทำ พี เอ ของครูทำให้การบริหารจัดการมีการขับเคลื่อนไปได้อย่างสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจของโรงเรียน การจัดแบ่งเวลาและการปฏิบัติงานมีความเหมาะสม เป็นผลดีต่อราชการ ข้อตกลงเป็นที่ยอมรับทั้งผู้ประเมินและผู้ถูกประเมิน รวมทั้งเป็นที่รับรู้ของบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียน ทำให้เกิดการยอมรับและสร้างความโปร่งใสยุติธรรมในองค์กร ผู้บริหารได้รับทราบจุดเด่นหรือจุดควรพัฒนาปรับปรุงของบุคลากรทุกคน บุคลากรได้ทราบจุดที่ควรส่งเสริม เพื่อการคงวิทยาฐานะ และเพื่อพัฒนาตนเองสู่การขอเลื่อนหรือมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นต่อไปได้ ส่วนที่สอง การจัดการเรียนรู้ coding การใช้สื่อและเทคโนโลยี การนิเทศภายในชั้นเรียน การวัดประเมินผล โรงเรียนดอนทองวิทยาได้ขับเคลื่อนบริหารจัดการศึกษาให้สอดคล้อง เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐ Quick Policy ได้แก่ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ เป็นการขับเคลื่อนเพื่อสนองต่อพระบรมราโชบายทั้งสี่ด้าน ดังนี้ ในด้านที่หนึ่ง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมหน้าเสาธงยามเช้า และการร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา วันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกครั้ง เพื่อร่วมแสดงออกถึงความเทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพด้วยวิถีพอเพียง ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติและปรับใช้ในการดำเนินชีวิต มีความรู้และภูมิคุ้มกันที่ดี มีคุณธรรม ตระหนักในความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างมีเหตุผล และมีข้อมูลที่ถูกต้อง นำไปสู่การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ในด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้วยโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และกิจกรรมด้านศาสนพิธี การสวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม เป็นประจำทุกวันอังคาร และกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพด้วยวิถีพอเพียง จะบ่มเพาะให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อการทำงาน การประกอบอาชีพ มีความรับผิดชอบ ความมีวินัย ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่มั่นคงต่อไป ในด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนดอนทองวิทยา จัดกิจกรรมชุมนุมพัฒนาทักษะอาชีพด้วยวิถีพอเพียง โดยนักเรียนทุกคนจะได้หมุนเวียนเข้าเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมทักษะให้นักเรียนตามความถนัดและความสนใจ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ มีงานทำสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ในด้านที่สี่ การเป็นพลเมืองดี ขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมจิตอาสาดูแลเขตพื้นที่ยามเช้า กิจกรรมลูกเสือ และกิจกรรมชุมนุม ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ มีความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อแบ่งปัน มีจิตอาสา ทั้งต่อโรงเรียนและต่อชุมชน มีคุณสมบัติของการเป็นพลเมืองที่ดี สอง ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม ครูได้รับการอบรมการวิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่น การอบรม Active Learning ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยสหวิทยาเขตพุทธชินราช การร่วมกิจกรรมเยือนแผ่นดินถิ่นสองแควแลอดีต ณ พระราชวังจันทร์ และได้นำองค์ความรู้มาบูรณาการจัดการเรียนการสอนลงสู่ห้องเรียน รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของทุกระดับชั้น การจัดกิจกรรมจิตอาสาดูแลพื้นที่และห้องเรียนที่รับผิดชอบยามเช้าก่อนเข้าแถว การร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงและกิจกรรมในโอกาสวันสำคัญ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อบ่มเพาะการทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ การขับเคลื่อนโรงเรียนวิถีพุทธ การจัดกิจกรรมด้านศาสนพิธีฟังธรรม ทุกวันอังคาร การเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความประพฤติในด้านคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมอันดีงาม โดยไม่ขัดต่อกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีของสังคม สาม การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนดอนทองวิทยา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การเลือกตั้งสภานักเรียน เพื่อให้สภานักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน บูรณาการร่วมไปกับโครงการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้น ห้า Active Learning โรงเรียนดอนทองวิทยา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน Active Learning ด้วยกระบวนการ ซี พี ดี Continuing Professional Development Learning Log หรือการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยการจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยมีการดำเนินงานสอดคล้องกับวงจร พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นเตรียมการ หนึ่ง บุคลากรทุกคนรับนโยบายการขับเคลื่อน Active Learning สอง กลุ่มบริหารงานวิชาการวางแผนการดำเนินงาน สาม คณะครูวางแผนและเข้ารับการพัฒนาตนเองจากการอบรมสัมมนา การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองเกี่ยวกับ Active Learning จากนั้นนำความรู้ที่ได้บันทึกลงใน Learning Log ขั้นลงมือปฏิบัติ การนำความรู้ที่ได้รับลงสู่การปฏิบัติการจัดการเรียนการสอน และการทำวิจัยในชั้นเรียน ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ขั้นติดตามตรวจสอบ หนึ่ง ผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศติดตาม ทำการนิเทศภายในชั้นเรียนตามข้อตกลง สอง ครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการทำกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อการแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สาม นักเรียนมีส่วนร่วมในการประเมินความพึงพอใจ ต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ขั้นพัฒนาต่อยอด โดยผู้บริหารและครูร่วมกันวิเคราะห์ เพื่อการส่งเสริมต่อยอดพัฒนาในส่วนที่ดี สู่การเป็น Best Practice และเพื่อการปรับปรุงในส่วนที่ควรพัฒนาสำหรับนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป หก นโยบายด้านพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนดอนทองวิทยา ใช้การขับเคลื่อนด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการสำรวจวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และความเสี่ยงอื่นๆที่จะทำให้หลุดจากระบบการศึกษา มีผลการดำเนินงานคือ สามารถดูแลให้นักเรียนในเขตพื้นที่บริการที่มีความเสี่ยงกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ เจ็ด โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนดอนทองวิทยามีการดำเนินงานขับเคลื่อน โครงการโรงเรียนคุณภาพ เจ็ด เรื่อง ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้แก่ หนึ่ง ระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนดอนทองวิทยา ผ่านการติดตามตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา จากองค์กรภายนอก สมส รอบที่สี่ และผ่านการประเมินทุกตัวชี้วัด สอง การพัฒนาครู ครูมีการอบรมพัฒนาตนเองตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และตามหน้าที่รับผิดชอบ การพัฒนาตนเองด้านการสื่อสารภาษาไทย และภาษาอังกฤษ การพัฒนาตนเองด้านอื่นๆตามความถนัดและความสนใจ สาม การเรียนการสอน ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยบุคลากรครูได้มีการพัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรมสัมมนา การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และนำมาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน มีผลงานรางวัลต้นแบบนักเรียนที่เป็นเลิศด้านการศึกษาจากการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้แก่ นายณัฐภูมิมณีโชติ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า รางวัลต้นแบบครูที่เป็นเลิศทางการศึกษา และรางวัลชนะเลิศ Active Teacher Award กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ และมีการ พี แอล ซี ขยายผลสู่การบูรณาการนำไปใช้ของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สี่ การวัดประเมินผล โรงเรียนดอนทองวิทยา มีการวัดประเมินผลตามระเบียบ และทำการแก้ไขปัญหานักเรียน ที่มีผลการเรียนศูนย์ รมส อย่างเข้มแข็ง ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนที่ยังมีผลการเรียนเป็นศูนย์ รมส จำนวน สี่ คน คิดเป็น หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ห้า การนิเทศกำกับติดตาม การทำงานของคณะกรรมการนิเทศภายใน ได้จัดให้มีสัปดาห์การนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร เพื่อเป็นการติดตามส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูผู้สอนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลการนิเทศมีการนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งต่อไป รวมทั้งการนิเทศติดตามงานของฝ่ายต่างๆ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นปัจจุบัน หก Big Data ระบบข้อมูลสารสนเทศโรงเรียนดอนทองวิทยา มีการจัดการระบบอย่างเป็นปัจจุบัน และสามารถนำมาใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศเพื่อการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด ความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนดอนทองวิทยาได้ให้ความสำคัญกับการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษาในทุกมิติ ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย สาม ปีติดต่อกัน แปด Learning Loss จากภาวะการเรียนรู้ถดถอย โรงเรียนดอนทองวิทยาได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล โดยการทำงานร่วมกันระหว่างครูที่ปรึกษาในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พบว่ามีจำนวนนักเรียน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอยู่ระหว่างการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพด้านการอ่านการเขียน ให้อ่านคล่องเขียนคล่อง โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และครูที่ปรึกษา เก้า โอเน็ต โรงเรียนดอนทองวิทยา มีการจัดเตรียมความพร้อมในการเตรียมสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยคาดว่านักเรียนจะมีความสมัครใจเข้าทดสอบ โอเน็ต ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนดอนทองวิทยามีความตระหนักและให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษา และได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาตามคู่มือสพท โดยมีการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาความปลอดภัยในสถานศึกษาทั้ง สี่ กลุ่มภัยได้แก่ หนึ่ง ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ โดยการทำงานประสานความร่วมมือกับเครือข่ายผู้ปกครอง และสหวิชาชีพต่างๆ ในการเฝ้าระวังและติดตามช่วยเหลือหากเกิดกรณีปัญหา สอง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ได้แก่การเฝ้าระวังจากภัยธรรมชาติ การให้ความรู้และส่งเสริมให้นักเรียนปลอดภัยจากการขับขี่ยานพาหนะ การรณรงค์สวมหมวกนิรภัยสำหรับนักเรียนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ การทำประกันอุบัติเหตุให้นักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ ได้ส่งเสริมความรู้เรื่องเพศวิถี ผ่านกิจกรรมและกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษา การสร้างองค์ความรู้ด้านสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย ผ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สี่ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ ได้เฝ้าระวังและดูแลทางด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านโครงการโรงเรียนสีขาว และการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนดอนทองวิทยา มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความประพฤติด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม จิตสังคม โดยไม่ขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีของสังคม ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น และมีวุฒิภาวะทางอาชีพเหมาะสมกับช่วงวัย ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่ยึดโยงกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น ชุมชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น และขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา การตรวจสอบและประเมินความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพ ครูมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการจัดการศึกษาแบบ Active Learning โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และน้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการวางแผนและดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้านทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมรับผิดชอบต่อการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ การกำกับติดตามประเมินผล การบริหารการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และเป็นพลโลกที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน